สวัสดีครับ พบกับช่องทางบักสโบ Channel นะครับช่องทาง YouTube แล้วก็เพจ Facebook บริษัทพะเลาะครับ วันนี้วันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ที่สิบห้า นะครับ ตุลาคม มื้อนี้ก็มา หาประสูตรครับน้องหานคือเก่านะครับกับทีมงาน วันนี้เราสิมาแข่งกันครับสองคนระหว่างผมกับไตชาญครับไฟสีได้หลายกว่ากัน รอติดตามแล้วกันครับ น้ำมันน้ำมันเบิด
มาเฮ้ยทางกันเติมใส่
เติมน้ำมันแล้วครับเมื่อกี้
โอ
บัวลง้บ่เลยได้ได เอาเบิ้งไว้เบิ้งไว้เบิ้งไว้
น้ำมันท่วม
จากการครับบรรยากาศดีมื้อนี้น้ำพอดี ลมกันนิดหน่อยครับ หนึ่งตัว หนึ่งตัว เหยื่อสปูนตองแปดนะฮะ โอ้หลุด โอ้ อ่าโดนอีกแล้วครับ จะหลุดไหม อืม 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 อืมอืมไป
โอ้โห ใส่ได้ใส่ได้
เออ มันจะเกินเลเวลหนนะพี่น้อง เอาแล้ว โอ้
ใส่ไม่ใส่
มีไส้เด้อ นี่ครับ ผลประกอบการวันนี้นะครับ ไตชาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกตัวนะครับ ดูเซียนพังโคนนะครับเซียนพังโคน โอ้ ครับเซียนพังโคนไตชาญได้หกนะครับ เซียนพังโคนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ สิบเอ็ดสิบสองตัวครับ สิบสองตัวครับมือนี้ สรุปแล้ว ได้แชมป์นะครับวันนี้ เดี๋ยวเจอกันทริปหน้าครับผม